เอาเปิดภาพมาก็พาเดินป่า พาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาย่างป่าพี่น้อง เดินป่าเห็ด เดินป่าเห็ดมานี่ ป่าเห็ด ป่าธรรมชาติ เดินป่าเห็ดธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าเห็ดธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าเห็ดธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่า พาชมธรรมชาติ บ้านเฮา สวยงามพี่น้อง พูดนะ สวยงามสวยงาม ธรรมชาติ พาเบิ่งธรรมชาติ หาเห็ดเพาะ ของฉันมี เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา ชมโขดหินสวยงาม นี่บ่ดอกไม้ ดอกไม้ป่าสวยงามธรรมชาติ พาชมโขดหินสวย หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ร่องหินสวย พาชมร่องหินสวยธรรมชาติ พายางป่า พายางป่าเบิ่งหิน เบิ่งหินงามพี่น้อง หินงาม หินหน้าผาสวยงามพี่น้อง หินหน้าผาสวยงามธรรมชาติ หินหน้าผา สวยงามธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮา งาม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  ข้างล่างร่องหิน ร่องหินแตก พาชมร่องหินหินแตก ร่องหินแตกธรรมชาติ หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ชมร่องหินแตกหน้าฝน ร่องหินแตกหน้าฝน ธรรมชาติบ้านเรา พาชมธรรมชาติบ้านเรา ชมร่องหินแตกสวยงาม ชาติงามบ่พี่น้องงามบ่คุณ งามครับ งามงามงาม สวยสวยสวย สวยงามหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเรา มันมาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุสาธุเจริญพร